ครับสวัสดีครับ Supersub Podcast นะครับ EP นี้เราอยู่กับโค้ชบูนะครับสันติทรงเตะนะครับกุนซือ MOF ศุลกากรนั่นเองนะครับสวัสดีครับโค้ชบูครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
supersub นะครับและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ครับก่อนอื่
โค้ชบูสันติทรงเต๊ะครับ
นมาอัปเดตความพร้อมของทีมกันก่อนครับโค้ชตอนนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้วครับ
ก็จริงๆแล้วหลังจากที่เราเล่นในเลกที่2นะครับ
ครับ
มาหนึ่งนัดก่อนหลังก่อนปีใหม่นะครับเมื่อวันที่7ธันวาคมแล้วเราก็ฝึกซ้อมต่ออีก2วันแล้วก็หยุดเมื่อปีใหม่ นะครับในวันที่28 29 30 31นะครับ1แล้วเราก็กลับมาซ้อมเมื่อวันที่2นะครับแต่ด้วยนะครับคำสั่งจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสมุทรปราการนะครับ ให้นะครับสนามฟุตบอลนะครับในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย นะครับทางสนามแข่งขันและสนามฝึกซ้อมและสนามเช่าเนี่ยให้ไม่สามารถที่จะทำการฝึกซ้อมได้แข่งขันได้นะครับ
อืม
ทางสโมสรเนี่ยทางโดยท่านประธานนะครับก็ให้นักฟุตบอลและก็ทีมงานทุกคนนะครับได้หยุดซ้อม ตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่14นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ หมด นะครับ การจบการแข่งขันนะครับในเลกที่2นัดแรกกับลำปาง FC ที่เราชนะไป2-0นะครับ แล้วเราก็กลับมาฝึกซ้อมหลังจากปีใหม่เพียง1วันเนี่ยนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเราก็หยุดยาวมาเลย
ครับ
ซึ่งหมายความว่า ตลอด15วัน13-15วันเนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยเราก็พักนะครับโดยไม่ได้มาฝึกซ้อมร่วมกันนะครับก็ให้น้องๆไปฝึกซ้อมกันเองเราก็เริ่มกลับมาฝึกซ้อมเมื่อวันที่16มกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ครับ
ครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นบ้างครับโค้ชในลีก2โค้ชได้ใครมาบ้างครับ
คือตอนนี้ถามว่านะครับเราได้ผู้เล่นหน้าใหม่มา ทั้งหมดนะครับ
ครับ
17คน นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะมากนะครับจำนวนถึง17คนนะครับก็เป็นผู้เล่น จากตามสโมสรต่างๆนะครับก็มีหลายคนมากนะครับทั้งปิยวัฒน์อินดินนะครับประตูจากสมุทรสาครนะครับพัทยุทธโนรีนะครับประตูจากสโมสรราชประชานะครับอดีต รัฐ สาธิตศรีอุทัยเนี่ยจากเกษตรศาสตร์นะครับสรัญยูอุปราชจากลำปางนะครับพงศินธานาจากลำปางศิโรมการศรีนุชจากลำปางนะครับชรินทร์โพฮิรันจากนครศรีเฮริเทจนะครับยุทธิชัยเหรียญไกรจากพิษณุโลก FC นะครับ ดานิโลโลเปสนะครับจากระยอง FC นะครับแล้วก็โคเน่นะครับโจแอลนะครับแล้วก็ เฮนรี่โจเอลกับโคเน่โมเมดนะครับจากเกษตรศาสตร์นะครับสรานิวโบเนียมจากลำปางนะครับปรมัตถ์กองบริสุทธิ์จากลำปางฐานะจันทยาจากชัยนาทนะครับแล้วก็อัชลอฟเนี่ยจาก อินเตอร์แบงคอกนะครับใน Thaileague 4นะครับแล้วก็ลีจวงจินนะครับจากสโมสร จากเคลีก3นะครับซึ่งผมจำไม่แม่นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยดีลสุดท้ายในวันที่ปิดการดีลพอดีนะครับก็ได้สมปองสอแรกจากจันทบุรียูไนเต็ดมาครับรวมทั้งสิ้นเป็น 17 คน
อืม
บวกกับผู้เล่นตัวเก่านะครับอีก7คนในเลขที่1ครับ
ครับ
รวมทั้งสิ้น24คนครับในเลขที่2
ครับ การเสริมทัพที่เปลี่ยนเกือบทั้งทีมอะครับโค้ชตรงนี้ เป็นผลดีหรือว่าเป็นผลยังไงกับทีมในเลกสองบ้างครับโค้ช
จริงๆแล้ว ถามว่าเป็นส่วนดีไหมนะครับตรงนี้ก็แน่นอนก็ต้องเป็นส่วนที่ดีเพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า ผมเข้ามาในช่วงของท้ายแรกๆนะครับที่เหลือนะครับจำนวน4แมตช์นะครับซึ่งก็มีผู้เล่นที่บาดเจ็บค่อนข้างเยอะแล้วก็เหลือแต่ผู้เล่นไว้ใช้งานน้อยมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็ ทีมสเกลทุกคนนะครับที่ช่วยกันนะครับเขาเรียกนะสเกลผู้เล่นแล้วก็เพิ่มเติมผู้เล่นให้ผมและทีมงานเนี่ยไว้ใช้ในเลขที่2นะครับจำนวนถึง17คนซึ่งแน่นอนว่าในมุมของผมเนี่ยและทุกคนเนี่ยก็มองว่ามันจำนวนผู้เล่นที่เสริมเข้ามาเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่สามารถที่จะมายกระดับของทีมได้นะครับในเลขที่2นี้ครับ
ครับ สุดท้ายครับเป้าหมายในเลกสองครับเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้ว ได้คุยกันไว้นะครับทั้งผู้บริหารเนี่ยก็ได้มองไว้ว่าเบื้องต้นเนี่ยเป้าหมายแรกตอนที่ผมเข้ามาก็คือเขาเรียกนะ ทีมให้รอดหนีตกชั้นก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ด้วยจากการที่เราเสริมตัวผู้เล่นแล้วนะครับแล้วผู้เล่นทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่ใน Thaileague 2อยู่แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมอื่นเนี่ยก็ตอนนั้นก็คุยกันนะครับก่อนที่หยุดโควิดเนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยก็คุยกันว่าพยายามนะครับนอกจากไม่ตกชั้นแล้วก็พยายามให้อยู่กลางตารางได้ตัวเดียวให้ได้นะครับซึ่งแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปนะครับใช่ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่ทราบกันดีว่าเดี๋ยวกุมภามีนาเนี่ย เราจะต้องเตะนะครับภายใน2เดือนให้ครบ16นัดนั่นหมายความว่าถ้าเราเฉลี่ยเนี่ยก็เดือนละ8นัด นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยสัปดาห์หนึ่งต้องมีอย่างน้อย3เกมวันเว้น2วันเว้น3วันแน่นอนสิ่งที่ ทุกคนนะครับได้วางเป้าหมายนะครับ ต้องการให้จบฤดูกาลภายในกลางตารางเนี่ยพอมาตอนนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการต้องบริหารตัวผู้เล่นนะครับที่เรามีอยู่เพียงแค่24คนเนี่ย ให้มัน balance ที่สุดในทุกๆแมตช์นะครับที่จะต้องลงแข่งขันไม่ว่าจะเจอทีมในระดับหัวตารางกลางตารางหรือว่า
ครับ
ต่ำกว่าเราก็ตามซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้มันเป้าหมายเนี่ยมันสามารถที่จะจบฤดูกาลแล้วพาทีมไปตามเป้าหมายได้ไหม นะครับตรงนี้ผมมองว่าสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าผู้เล่นเราเนี่ยก็จะทำให้ผู้เล่นเราหรือนะครับผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยจำเป็นจะต้องเขาเรียกนะมีการทดแทนแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับเพื่อให้จำนวนผู้เล่นเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรนะให้มันร่างกายมันสดที่สุดเท่าที่จะสดไว้เล่นให้จบให้ครบ16นัด ที่จะต้องเล่นภายใน2เดือนครับ
ครับ อีกสักหนึ่งคำถามครับโค้ชเกมอุ่นเครื่องกับฉะเชิงเทราครับโค้ชตรงนี้เราได้ประโยชน์อย่างไรกับเกมนี้บ้างครับโค้ช
ก็จริงๆแล้วหลังจากที่เรากลับมาซ้อมตั้งวันที่16มกราเนี่ยจริงๆแล้วเราก็
ครับ
มีการอุ่นเครื่องมาหลายนัดนะครับแต่ว่าก็เป็นการอุ่นเครื่องเพื่อสร้างความฟิตแล้วก็เป็นการซ้อมผู้เล่นไปในตัวแต่ว่าก็มาสมบูรณ์เริ่มใช้ผู้เล่นโครงหลักแล้วก็มาสมบูรณ์ก็คือแมตช์ฉะเชิงเทรา
อืม
นะครับแล้วก็แมตช์ที่จะมีถึงต่อไปก็แมตช์ฉะเชิงเทราเป็นการทบทวนวิธีการเล่นเกมรุกนะครับซึ่งเราก็ครอบครองบอลค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่ยังต้องไปปรับปรุงก็คือการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายซึ่งเรามีจังหวะค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราก็ได้ไปเพียงแค่2ประตูนะครับตรงนี้ก็ต้องพยายามแก้ไขปรับปรุงจากจำนวนวันที่เหลืออยู่ประมาณ10วันครับ
โอเคครับโค้ช วันนี้ก็ขอรบกวนโค้ชแค่นี้นะครับ
ครับผมครับผมขอบพระคุณมากครับ
โอเคครับ ขอบคุณโค้ชบูนะครับที่มาอัปเดตข่าวสารกับทาง
ครับครับ ครับ
supersub นะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ